สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 22 พฤศจิกายน ถึง 21 ธันวาคมค่ะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักนะคะ ครึ่งเดือนแรกของคุณนะ 1-15 กรกฎาคมนะคะ ใครที่มีลัคนาดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์สถิตในราศีดังกล่าวดูควบคู่ได้เลยค่ะ ช่องนี้เป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีธนูที่ดูในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้ใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ ช่องนี้คือช่อง Tarot by Mayshi โดยเพื่ออ่านชื่อเมย์เนาะลำดับที่จับได้อันดับที่ 3สำหรับรอบนี้คือธาตุไฟ เพราะฉะนั้นคลิปที่จะได้ดูวันนี้คือเมษสิงห์ธนูนั่นเอง อ่ะมาดูกัน ขอไพ่ให้ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ไพ่พลังงานหลัก 1-15 กรกฎาคมความรักความสัมพันธ์ของคุณคือยังไงคะ คิงถือถ้วย รักใครจะเป็นความสัมพันธ์ของคนที่ คุณกำลังมอบความรักให้ใคร คุณกำลังรักใครหรือใครกำลังรักคุณ อะไรแบบเนี้ยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ลักษณะแบบเนี้ย นะคะ แต่พลังงานคิงถือถ้วยเนี่ย เป็นคนที่อาจจะเป็นคนสุภาพ เป็นคนอ่อมน้อม เป็นคนมีความสุข หรืออาจจะอยากเข้าหาใครหรือคิดถึงใครอยู่ก็ได้ หรืออาจจะมีใครเข้ามาหาคุณก็ได้นะ แต่โดยส่วนใหญ่คิงถือถ้วยมักจะเป็นคนไม่โสด นั่นคือสิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวัง นะคะไหนดูซิขอไพ่ให้ เรื่องราวในอดีตหน่อย ชาวราศีธนูลัคนาธนู มีไพ่ The World The World 7ไม้เท้า คิงเหรียญ แล้วก็ไพ่9ถ้วย คุณอาจจะได้จบความรักความสัมพันธ์กับใครมา มันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่อาจจะจบกันไปโดยการบล็อก <laughs> จบกันไปโดยการห่าง แต่ว่า หลักๆสาเหตุหนึ่งที่จบอะมันคือการจบเพราะว่า ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครกระทำการใดๆ กับความสัมพันธ์นี้ออกต่อไปแล้ว มีความรู้สึกว่าคงเสียเวลา คนไม่อยากดำเนินการหรืออะไรอย่างเงี้ย มีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แล้วก็ณปัจจุบัน บางทีความสัมพันธ์นี้มันอาจจะจบจากการที่ รู้สึกว่ามีความสุขกับการที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง ถ้าไม่ต้องการฉัน ฉันก็จะออกไป อะไรแบบเนี้ย คือเหมือนประมาณว่าไม่มีการเรียกร้องขอให้ได้อยู่ด้วยกันตรงนั้นน่ะ แล้วมันก็เลยเป็นลักษณะเหมือนประมาณว่าเหมือนเห็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะ สุขได้โดยอยู่ เรียกไง สุขได้โดยที่ไม่มีอีกฝ่ายหนึ่งอะ เป็นความเข้าใจกันแบบนั้นน่ะ แล้วก็อาจจะจบความสัมพันธ์กันไป นะคะ เพราะส่วนหนึ่งอาจจะคิดว่าก็น่าจะมีคนอื่นอยู่แล้ว หรือมีคนอื่นอยู่เซิร์ฟ ตรงนั้นอยู่เยอะๆอยู่แล้ว ไม่ต้องมีกันและกันก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย สถานการณ์ 1-15 เป็นอย่างไรอะคะ ราศีธนูลัคนาธนู มีไพ่8ไม้เท้าเนาะ3ไม้เท้านะคะ ไนท์ดาบนะคะ Lovers ค่ะ บอกแล้วว่าคุณกำลังจะไปบอกรักใคร หรือจะมีใครมาบอกรักคุณจริงๆ เป็นการสื่อสารค่ะ เป็นการสื่อสารด้วยความคิดถึงค่ะ อาจจะมาจากทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเนาะ มาเร็วๆ มาแรงๆ นะคะ ด้วยความรักแหละ สื่อสารมาด้วยความรัก คนคนนี้ค่อนข้างมีอิทธิพลกับคุณพอสมควร เพราะมันขึ้นไพ่ Lovers นั่นแสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ผูกพันมากันตั้งหลายภพหลายชาติแล้วล่ะ แต่ ไม่มั่นใจว่าจะเป็นคุณคนเดียวหรือเปล่าที่เป็นของเขาแล้วเขาเป็นของคุณอะไรเงี้ย คู่กรณีเป็นมิถุนก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นได้ทุกธาตุทุกราศีละค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นดวงโดยรวมนะจ๊ะ มาดูกัน เขา คุณสิคุณก่อน คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา ชาวราศีธนูลัคนาธนูจ๊ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา ไพ่5ดาบ ไพ่ Strength The Star เนาะ คู่กรณีบางทีเป็นกุมได้จ้ะ 4ดาบค่ะ แล้วก็6ดาบค่ะ ไพ่ไนท์เหรียญ คนที่คุณคิดถึงไม่ได้คุยกันมานานมากละ เป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองอาจจะ move on หรือเขาก็ move on ไป แต่ที่แน่ๆน่าจะไม่ได้คุยกันหรือคุยกันน้อยมาก เป็นความสัมพันธ์ที่โอ้โหแทบไม่ได้เจอกัน บางท่านไม่เจอกันเลยนะคะ แต่ที่สำคัญคือคิดถึงแน่นอน คิดถึงความเด็ดเดี่ยวของอีกคนนึงว่าไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถหายไปได้และนิ่งได้ขนาดนี้ นะคะ คิดถึงแบบนี้ ตัวคุณเอง ถ้าเป็นคุณนะ ถ้าเป็นคุณที่เลือกที่จะหายไปเองคุณก็นิ่งเหมือนกัน คุณก็ทึ่งในตัวเองเหมือนกันว่าฉันก็นิ่ง แต่ก็ทึ่งสำหรับเขาว่าเขาก็นิ่ง คือแบบเอาจริงดิ อะไรแบบนี้ค่ะ ในความสัมพันธ์แบบเอาจริงดิ นิ่งกับนิ่งอย่างนี้เลยเหรอ อะไรเงี้ย แล้วมันก็เหมือนแบบคนที่ไม่ได้คุยไม่ได้พูดกัน แต่มันคิดถึงกันมากๆเลยนะ หน้าไพ่เขาละเขาเป็นยังไงชาวราศีธนูลัคนาธนู เด็กเหรียญ 1ไม้เท้า ตัวเขาเองเนี่ยเหมือนกำลัง อยู่ในจุดที่ เริ่มต้นอะไรใหม่บางอย่าง เริ่มต้นจริงๆด้วย เริ่มต้นอะไรใหม่บางอย่างค่ะ อาจจะเริ่มทำธุรกิจหรือเริ่มอะไรไปโดยที่หลักๆเนี่ย โอ้โห กำลังรวยเลยนะคู่กรณีคุณเนี่ย กำลังรวยเลย กำลังคิดถึงการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ โฟกัสงาน โฟกัสเงิน ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเลยอะค่ะ จะถามว่าคิดถึงคุณมีบ้างไหม อันนี้ตอบยากเลยนะ เพราะสถานะความรู้สึกที่เขามีกับคุณน่ะ มันคือเหลือแค่คนรู้จักไปแล้ว นะคะ น้อยมาก หรือเป็นความรู้สึก ที่มีต่อกันน่ะ เหลือแค่คนรู้จักหรือคนเคยรู้จักแต่ คนที่ move on ไม่ว่าคุณจะทิ้งเขา เขาจะทิ้งคุณ เขากำลังไปสู่สิ่งที่ดีกว่าค่ะ มีไพ่1เหรียญ มีไพ่ควีนถือเหรียญขึ้นมา คนคนนี้ กำลังจะมีรายได้6หลักขึ้นไปนะ ต่อเดือนด้วยนะ เพราะฉะนั้น เอ๊ะ คุณทิ้งใครมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขากำลังไปได้ดี กำลังเริ่มต้น กำลังโฟกัสใหม่ ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเลย มันจะเป็นอะไรที่เหมือนแบบ ถ้าเราเลือกที่จะมีความรักดีอะ ด้านอื่นๆมันอาจจะแย่ แต่ถ้าคนที่เขาคิดจะทิ้งให้ความรักมันแย่ก็ช่างมันเลย แล้วไปโฟกัสด้านอื่นน่ะ คนแบบนั้นน่ะก็จะได้ในสิ่งนั้นไป นึกออกไหมคะ เราอาจจะต้องได้อย่างเสียอย่างไงทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชาวราศีธนูหรือชาวสองที่มาฟังนะคะ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์ ไม่ใช่สีแนวโน้มก่อน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง ชาวราศีธนูลัคนาธนู มีไพ่ Tower นะจ๊ะ มีไพ่ Knight ถือไม้เท้า มีไพ่ King เหรียญ และมีไพ่ Hierophant คุณและเขาในอนาคตข้างหน้า มีโอกาสได้เจอกันแบบกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัว อาจจะเป็นเจอกันในงานบุญหรือกิจการ การรวมแก๊งรวมกลุ่มเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่บุญจะนำพาให้คุณได้มาเจอกับเขา ในวันที่ตอนนั้นเขาก็น่าจะแบบดีในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูคุณก็ต้องดีในระดับหนึ่งเหมือนกัน แนวโน้มคุณและเขายังไม่ไปไหนจากกันนะ มีโอกาสที่คุณและเขาจะได้กลับมาเจอกันนะคะ แบบไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้นัดอะเอาง่ายๆ นะคะ เพราะฉะนั้นระวังจังหวะจ๊ะเอ๋ให้ดีๆด้วยนะคะ ต้องสวยต้องหล่อให้พร้อมนะอย่างน้อย <laughs> ถ้ายังไม่รู้ว่าจะเจอหน้าแล้วพูดคุยอะไรก็ ให้ดูดีไว้ก่อนนะคะ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นไปในทิศทางไหนอะคะ มีไพ่3ดาบ 10ดาบเอ๊ะ <laughs> มีไพ่9ดาบ และมีไพ่ Chariot เป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่แบบ เหมือนถ้าทำให้เจ็บ เธอก็ควรจะเจ็บเหมือนฉันบ้างนะ อะไรเงี้ย ต่างคนต่างเจ็บ ให้เจ็บเหมือนกันนะ นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการนะ มันไม่ใช่ลักษณะความสัมพันธ์สิ มันเป็นลักษณะเหมือนประมาณว่า เคยทำให้เสียใจ เธอก็ควรจะเสียใจเหมือนที่ฉันเสียใจบ้างอะไรเนี่ย คู่กรณีคุณเป็นใครเนี่ย เขาคุยกับคนอื่นไหมคะ Devil Hermit สี่ไม้เท้า แล้วก็ไพ่เก้าไม้เท้า คนคนนี้เป็นคนที่ ถามว่าคุยกับคนอื่นไหม ส่วนหนึ่งคือคุณต้องดูก่อนนะ ว่าคนคนนี้ ลักษณะนิสัยเป็นแบบไหน ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจอะไร แล้วก็ เขาเรียกว่าไง ไม่ค่อย take serious ในเรื่องอะไรมาก ความสัมพันธ์ของคนที่เขาคุยอยู่มันจะเป็นไปในลักษณะ friend with benefit แต่ถ้าโดยตัวคุณเองมีความรู้สึกคุณรู้จักคนคนนี้ดีมากพออ่ะ พี่จะบอกเลยว่าคนคนนี้ไม่ได้คุยกับใคร ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูง แล้วตอนนี้กำลัง เขาเรียกว่าฝักใฝ่ในการ ทำกิจกรรมบางอย่าง เหมือนเป็น เขาเรียกว่าไง เหมือนเป็นการกำลังค้นหาความชอบของตัวเอง ความชอบอะไร ความถนัดอะไรของตัวเองบ้างที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งของตัวเองได้ เก็ตไหม เพราะฉะนั้นคนคนนี้ก็จะไม่ได้คุยกับใคร คุยกับใครแบบคุยเป็นแฟนคุยอะไรให้เสียเวลาเขาจะไม่ทำเพราะฉะนั้นลองเช็คดูว่าคนที่คุณรู้จักมาเป็นประเภทไหนนะคะ มีเกณฑ์จะได้แบบกลับมาคุยกันหรือปรับความเข้าใจกันไหมคะคุณและเขาอะ มีไพ่เด็กถ้วยนะ ไพ่บอกถ้ามันมีการยิ้มไปทักไปคุยไปอะ มันก็ได้แหละ มันต้องมีคนหยิบยื่นมิตรภาพไปก่อนแต่พี่มองว่ามันจะเข้าหน้ากันไม่ติดอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ ก็ลองเตรียมซ้อมๆไว้ก่อนละกันในความสัมพันธ์ของคนที่ ยังรู้สึกว่ามัน ในชีวิตเนี้ยมันอาจจะได้มีโอกาสในการเวียนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะ แต่ ในหลายๆท่านที่มีความรู้สึกโหพี่เมย์เขาไปแล้วแหละเขาหนีหนูไปแล้วแหละอันนี้ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรเตรียมรวยได้อย่างเดียวแค่นั้นนะคะนั่นคือสิ่งที่คุณต้องเตรียม แล้วก็เพื่อที่จะได้ไปเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ดูแลครอบครัวเราให้ดีดูแลคนใกล้ตัวเราให้ดีดูแลชีวิตตัวเองให้ดีแล้วคุณจะได้เจอสิ่งที่ดีแค่นั้นเองเขาอยากบอกอะไรกับคุณไหมคะ10 เหรียญ5ไม้เท้า คิงถือไม้เท้าและไพ่9เหรียญ ไพ่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดมากเลยนะกับการที่มันมีความผูกพันที่เขาก็รู้สึกอยู่เหมือนกัน นะแต่เขาเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าถ้าจะต้องผูกพัน กับคุณหรือเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขามาอยู่ด้วยกันมันบ่อยมากเลยที่คุณกับเขาทะเลาะกันแต่ถามมันผูกพันกันไหมมันผูกพันกัน แต่ถ้ามันต้องมาผูกพันกันแล้วมาทะเลาะกันอะ ขออยู่คนเดียวก่อน ขออยู่เป็นโสดดีกว่าขออยู่แบบคือมันอาจจะเป็นสถานะของคนที่รู้จักกันแล้วเดินเคียงข้างกันไปแต่ไม่ต้อง commitment คุณนึกออกไหมเพราะถ้าการ commitment มันจะทำให้ลดความเกรงใจในการแสดงออกทางอารมณ์และคำพูดและเป็นเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งและสร้างพลังงานลบๆซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้น ไม่ต้อง commit แล้วก็ไม่ต้องเป็นแฟนด้วย แค่อยู่ในสถานะและในตำแหน่งที่พอใจและเคารพซึ่งกันและกันทั้งคู่น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะคะถ้าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมจ้ะ Hangman Temperance Wheel of Fortune และไพ่10ไม้เท้าไพ่บอกว่าเพราะว่าบางสถานการณ์นะถ้ามันไม่ยั้งไว้แล้วมันได้มีการกลับมาในจังหวะที่มันไม่เหมาะสมมันจะกลายเป็นภาระของคนทั้งคู่เลย เพราะว่าบางอย่างมันต้องมีจุดที่มันเหมาะสมบางอย่างเมื่อมันยังไม่ถึงเวลาค่ะเราไปเร่งได้มาก่อนมันจะพังมันจะทำให้มัน มีความ เขาเรียกว่าไงอะระบบหลายๆอย่างมันจะเสียเรามักจะได้สิ่งที่เราต้องการเมื่อถึงเวลาเหมาะสม จริงๆนะ ลองดูนะคะมันอาจจะเป็นแบบนั้นได้เช่นกันในกรณีนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ไพ่แนะนำเพิ่มเติมนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีความรักอยู่จริงๆนะเนี่ย มีความรักอยู่จริงๆนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่บางคนเลิกขาดไปแล้ว บางคนมันจะเลิกก็ไม่ได้เลิกหรอก มันมีโอกาสกลับมา สิ่งหนึ่งที่มันยังมั่นคงอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ มันคือคำว่าความรัก แต่มันเป็นความรัก บนความที่มันไม่ได้คุยกัน มันมารัก มันมารู้สึกชอบไปตอนที่ไม่ได้คุยกัน เนี่ยแหละ แล้วมันก็เลย เรียกว่ามองว่าการกลับมาครั้งนี้ มันเป็นการที่ การไม่ได้คุยมันเหมือนทำให้รู้ใจตัวเองอะค่ะว่าจริงๆแล้วว่าการห่างกันไปการขาดมันไปจังหวะไหนที่ควรจะถือคนคนนี้ไว้แล้วมันจะสบายใจมากที่สุด เพราะบางอย่างมันไม่จำเป็นที่ต้องมาลงเอยที่การเป็นแฟน การเป็นคู่ชีวิต หรือการเติมเต็มในอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้ฟิกซ์ขนาดนั้นแล้ว จงอยู่ในจุดที่สบายใจและอยู่ในจุดที่พอใจน่าจะ work ที่สุด แล้วมันจะไม่มีคนเสียใจนะคะไพ่บอกว่า ถ้าเรา เลือกที่จะขังตัวเองไว้อะส่วนหนึ่งคุณต้องรู้ด้วยนะว่าขังไว้เพื่ออะไร ขังไว้เพื่อรอคนที่ใช่ ขังไว้เพื่อรออะไรที่มันเหมาะสม หรือว่าขังทรมานตัวเองไปงั้นน่ะ ลองดูนะคะว่าขังไปเพื่ออะไร แล้วตัวคุณเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่เหมาะสมที่จะได้รับความรักดีๆ หรือความรักดีๆที่มีอะคุณมีนะ แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับมันจากเขา เช่นกันมันเป็นความรู้สึกของคนที่เท่าเทียม ถ้าคุณเลือกที่จะให้คนที่ถูกต้องนะคะ เพราะไพ่บูเก้ขึ้นมา แมทช์กับไพ่คิงถือถ้วยเลยนะคะ คนกำลังมีความรัก คิดถึงใครรักใครก็ ทำให้ถูกต้องนะคะ บอกไปเสียนะ เวลาใน ชีวิตเรามันไม่ได้ยั่งยืนยาวนานนะคะ เก็บไปแต่สิ่งที่ดีๆ เก็บไปแต่ความรู้สึกที่ดีพลังงานดีๆ นะจ๊ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์นะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครค่ะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวมุมบนขวามือนะคะ แอดไลน์มาค่ะ เดี๋ยวดูให้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ